โสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังรอไหว้อากงอยู่ แต่ว่ารับกวางมาแล้ว แล้วกวางก็เบาๆ อย่ากลัวตัวเอง ให้ป๊ารีบเลย รีบโทรมาบอกว่าให้ บอกป๊าซื้อข้าวเหนียวหมูหนองแค มากวางอีกอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งรสอะไรอ่ะ
ลาบ กินก่อน
ลาบ อันนี้หมู ที่เด็ดอ่ะ ขอบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเป็น signature ของ ดู กวางมองไม่เห็นวะเออ อื้อหือน้ำเยิ้ม
อือหือ
ดูสิ สะพรึงมากอะ
อือหือ
โซดากินคำใหญ่ไปเปล่าวะ อือหือ
อือหือ
เธอบอกคุณเหรอ อือหือ
อื้อหือชอบตรงน้ำอ่ะ
อืมขอพูดไหมอือหือ
อือหือ
ข้าวเหนียวนุ่มอ่ะ
เนาะ
อืมกวางเปิดลาบดิ
อืม อือหือเอามาเลย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนแบบข้าว ตอนไหว้กงแต่ตอนนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าออเดิร์ฟกวางเปิดลาบเลย
โบ๊ท
ออเดิร์ฟบ้างมากเฮียโบ๊ทกินเนื้อไปแล้ว
จะให้นางชิมหมู
สะพรึงอ่ะ
โอ้โห
สะพรึงสุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กับข้าวไหว้เราหึ่มมากแต่ว่านะตอนนี้เราแอบกินข้าวเหนียว
ทึมจนไม่เห็นหู
ไว้
อืม
แป๊บนึงนะ
นี่
อุ๊ยมาแล้ว เสียวหกจัง
โอ
นี่ลาบ
้
กวางกับน้องเบียร์ชอบกินลาบแต่สดาพ่อกินได้แต่ก็ไม่ได้ชอบมาก
ย เออ
นี่
มันเปิดแอร์อืม
อือหือ
เอาละ บอก
คุณนาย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 แม่
นาย
คุณนายแม่
บอกแม่อ้วนไหมล่ะ ก็เหมือนเดิมอ่ะอึ้งอ่าง
มีการถามมีการถามเบาๆอึ่งอ่างกวางน่ารักเนาะบอกแม่เป็นอึ่งอ่าง มากินในนี้มั่ง
ลดลงแล้วนะลดลงแล้ว
โอ้โห แม่ดูแล้วมันอยากมันขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
ลงมาตั้งห้าโลแล้ว
ลาบปลา
ตอนนี้มันเก้าแปดตอนแรกมันร้อยห้า
มันจะเป็นแบบว่าคล้ายมีกลิ่นแบบ
อ้าวชุดนี้ดาจะเอา
ปลาร้าเบาๆนิดๆอ่ะแต่หมูอร่อยมากนะกวางเนาะ
อืม อืมอร่อย อร่อยมาก
นั่นเฮียโบ๊ทยืนแอบเฮียโบ๊ท
เดี๋ยวเบ๊
เดี๋ยวคลิปนี่ถ่ายอยู่ อันนี้ออเดอร์ของพวกเรา
กินลาบเลย
กวางชอบกินลาบโซดาชอบกินหมู
อืม อร่อยเนาะ ชุดของคนมิ้งน่ารักนะอืม
เนี่ย จะเบียร์
ชุดของมิ้งน่ารักรัดนะ
กินหมูไหม
รัด
เอาวันที่ไหว้เสร็จแล้วไปนอน
ดีงามอ่ะ อือหือ
อืมไม่ได้นอนเลย
ถ่ายแล้ว ไม่ได้นอนเลยทั้ง
อืม
วางมันเจ็บเยี่ยวตลกว่ะ
สะพรึงมาก
วันนี้เขียนตลกมาก
โอเค ถ่ายดูเล่นๆเก็บไว้ลงกับข้าวเหนียวหมู
ก็แม่บอกให้มันเขียนโค้งขึ้นนิดๆไอ้ตรงเนี้ยพยายามจะไปกัน
ตลาดหนองแคบ้านโซดา
ไปกันทำไม
ไม่
อยู่ตรงนงห้องน้ำ
ตอนไม่ได้กันเลยเพราะไม่กันมันถึงไม่สวยมันต้องกันให้มีรูป
อร่อยมากกินตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่
เด็กน้อยหอยสัง
เขียนให้มันขึ้นโค้งหน่อยๆแค่นั้นแหละ
วันนี้เขียนตลกตลก
วันนี้เขียนตรงไหนตรงเลย
เออ ตรง
เออแล้วตายใหญ่ใหญ่
เอาลาบมา แม่โอ้โหเมาส์มอยสุดฤทธิ์เขาก็กำลังอัดวิดีโอแม่เมาส์ลูกอะไรขนาดนั้น
อืม อืมแม่ว่าคิ้วตลกอ่ะ
ไปแล้วกวางบอยบอย
อืม บายบาย
จุ๊บ
เลยโบ๊ทจะ